ผู้ใดซื้อขายยาบ้า ผู้ใดกินยาบ้า ผู้นั้นจะต้องไปเกิดเป็นสรรพสัตว์ห้าร้อยชาติ สถานปฏิบัติอริยธรรม องค์พระตรีมูรติ นารายณ์ศิวะพรหมาพุทธอริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด ร้องเพลง ทำพลังอารยธรรมร้อยแปดท่วงท่า ทานอาหารพฤกษาชาติ พืชผักผลไม้สมุนไพร เจ มังสวิรัติกันเถิด แข็งแรงสุขสดใส ร่ำรวย พอเธอเป็นดาว สกาวก็ลอยฟ้า ทอแสงนวลจ้า สูงสง่าสุดตาแลดู กระท่อมรักเก่า ที่เราเคยชิดชื่นชู กลายเป็นรังหนู ที่เธอทนอยู่ไม่ไหว พอเธอเป็นจันทร์ก็พลันติดปีกบิน ลืมเชื้อลืมถิ่น แม้จนกลิ่นติดตัวครัวไฟ ลืมผัวลืมลูก ที่เป็นพันธะผูกใจ โผพินบินไป สู่ในมนต์คลัง เสียงสั่งเสียงแตร ลืมผักน้ำพริกลืมที่อยู่ ลืมกลิ่นประดู่ ทิ้งพี่ให้เป็นผู้แพ้ ลืมสิ้นไทยไปหลงผ้าแพร ทิ้งความจริงแท้ เพลินอยู่กับคำเยินยอ ลงเอยกันที อโหสิกรรมไว้ ชีวิตทางใหม่ น้องจงได้ดังปองเถิดหนอ พอล้างข่าวสิ้น บอกบินเชิดชายให้พอ วิมานพอยอ ฉุดล่อคนหลง เจ้าจงระวัง